เป็นอีกหนึ่งปีที่กลุ่มจิตอาสาโครงการแต้มขันปันน้องได้มาร่วมทำกิจกรรมดีๆเพื่อสนับสนุนการศึกษาให้กับน้องๆ ปีนี้จัดเป็นปีที่ 24 กลุ่มจิตอาสาได้มาร่วมทำกิจกรรมกันที่โรงเรียนบ้านไผ่งาม อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี กลุ่มจิตอาสาทั้งจากภาครัฐและเอกชน ร่วมกันทาสีอาคารเรียนหลังใหม่ หลังจากได้รับการปรับปรุงให้มีสภาพเหมาะกับการเรียนการสอน มีความสวยงามและมีความปลอดภัย ซึ่งกลุ่มจิตอาสาที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวว่า ถึงจะเหนื่อย แต่ก็มีความสุขและสนุกสนาน ที่ได้มาทำกิจกรรมเพื่อน้องๆนักเรียนในโรงเรียนที่ยังขาดแคลน และไม่ได้มีแต่การปรับปรุงอาคารเรียนเท่านั้น กลุ่มจิตอาสายังได้ร่วมทำกิจกรรม เล่นเกม แจกของรางวัลให้กับน้องๆนักเรียน โรงเรียนบ้านไผ่งามอย่างสนุกสนาน เรียกได้ว่าได้ทั้งความสนุกและรับรางวัลกันแบบจุกๆไปเลย แต่จุกเดียวไม่พอ กลุ่มจิตอาสาแจกต่อ ทั้งพิซซ่าและ KFC เล่นเอาน้องๆ อิ่มแบบจุกๆกันทั่วหน้า โครงการแต้มขันปันน้อง กิจกรรมจิตอาสาที่จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 24 นี้ คณะผู้จัดงานได้ลงพื้นที่สำรวจโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ห่างไกลตัวเมือง และพบว่าที่โรงเรียนบ้านไพรงาม อาคารเรียนหลังเก่าทรุดโทรม โครงหลังคาที่เป็นไม้ผุพัง สภาพไม่เหมาะกับการเรียนการสอน ที่อาจเป็นอันตรายกับนักเรียนได้ ทางกลุ่มจิตอาสาจึงร่วมกันจัดหางบประมาณซ่อมแซมอาคาร โดยเปลี่ยนหลังคาอาคารทั้งหลัง ซ่อมแซมส่วนที่ทรุดโทรม และทาสีอาคารใหม่ กลายเป็นอาคารเรียนที่มีสีสันสดใส สร้างความสุขให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม และสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆ นอกจากนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาญจนบุรี ได้เข้ามาติดตั้งระบบไฟฟ้าในอาคารเรียนให้ใหม่ โดยนายวัฒนามหารม ผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่า ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ส่งเจ้าหน้าที่มารื้อระบบไฟฟ้าเก่าออก และติดตั้งระบบไฟฟ้าใหม่ตั้งแต่การเดินสายไฟ และเปลี่ยนหลอดไฟทั้งหมดในโรงเรียน รวมทั้งติดตั้งระบบตัดไฟเพิ่ม เพื่อความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าของโรงเรียน นางสาวสุภัทราวิเศษสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่งาม ขอบคุณกลุ่มจิตอาสาที่มาร่วมกันปรับปรุงโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงอาคารเก่าที่ทรุดโทรมจนใช้งานไม่ได้แล้ว จนถึงระบบไฟฟ้าทั้งหมดในโรงเรียน ที่ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ปรับเปลี่ยนให้ใหม่ ทำให้อาคารเรียนมีความสวยงาม และสร้างบรรยากาศในการเรียนมากขึ้น มีความปลอดภัย จากเดิมที่เป็นอาคารเก่าทรุดโทรมไม่ส่งเสริมการเรียน โครงการแต้มขันปันน้องยังเดินหน้าสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับน้องๆนักเรียน ในพื้นที่ห่างไกลและขาดแคลนกันอย่างต่อเนื่อง มาติดตามกันต่อในโครงการแต้มขันปันน้องครั้งที่ 25 ที่จะจัดขึ้นอีกครั้งในปี 2569